พี่เหี่ยว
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 เริ่มนะฮะทางด้านของพี่79ยกงัดมาลูกนี้แล้ว
พี่ขยับเข้ามาอีกนะขยับปลั๊กเข้ามาอีก
มองข้างบน ให้ไปอย่างนะ
สลับไปนั่นนะเต้าเสียบอะลำโพงกับ
ลูกนี้จริงไกลเรียบโอ้ยผ่านนะ เล่นเกมนะฮะต้นยิงไกลอีกทีนึง ลูกนี้เป็น แล้วยกขึ้นมาลูกนี้ แล้วพอตัดได้ตรงนี้แล้วแทงเร็วเลยยิงลูกนี้เรียบ
โอ้
ทิ้งไม่ได้ฮะ เป็นเซฟของทางด้านผู้รักษาประตูทางด้าน VIG ฮะ ยิงลูกนี้ปัดทิ้งไม่ได้เอา ยังฮะยังหาสกอร์แรกไม่ได้ฮะเกมนี้ ยัง0-0เฮ้ยเดี๋ยวจะสวนกลับ ของพี่เต้ ยิงเองมาผ่านไปฮะจังหวะนี้ แล้วยังอยู่พี่เหี่ยวเดินได้ ขยับแล้วขวาสุดมี ยืดแล้ว มาตีเขาหาแล้วยังไงตัดเข้าในยิงเรียบยังอยู่ฮะโอ้เป็นเซฟแรกของ พี่ผู้รักษาประตูฝั่ง79เลยฮะแล้วแทงลูกนี้โอ้หลุดมา
เอา